ดวงความรักชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร ของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ไพ่ทาโร่จะทำนายว่าอย่างไรนะคะ โดยภาพรวมค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความมั่นคงนะคะ แล้วก็ความสุขค่ะ เดือนพฤศจิกายนนี้ความรักของชาวธาตุดิน เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญค่ะ ซึ่งจะนำพาความสัมพันธ์ไปสู่ความมั่นคง แล้วก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ แม้จะต้องผ่านความไม่แน่นอนหรือการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น แต่สุดท้ายความสุขที่แท้จริง แล้วก็คุณ คุณค่านะคะ ในตัวเองจะช่วยนำทางนะคะ คำทำนายในไพ่แบบเล่าเรื่องก็จะประมาณว่า ราชาเหรียญ King of Pentacles นะคะ สี่ แล้วก็สี่ราชินีไม้เท้านะคะ King of Wands นะคะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวคือความมั่นคงทางอารมณ์และก็ฐานะค่ะ ราชินีเหรียญนี้ที่คุณมีอยู่ในตัวนะคะ ซึ่งเป็นเสน่ห์ดึงดูดอย่างมากค่ะ ผสานกับความมีชีวิตชีวาความมั่นใจแล้วก็เสน่ห์ที่น่าหลงใหลค่ะ ราชินีไม้เท้านะคะ ของตัวคุณเองทำให้คุณเป็นคนที่น่าสนใจแล้วก็มีคุณค่ามากในสายตาของคนรอบข้างค่ะ ไพ่ The Fool นะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะอาจมีการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือก้าวไปสู่บทใหม่ของความสัมพันธ์นะคะ อย่างไม่ทันได้คิดนะคะ คือจะเป็นเหมือนเด็กอะ ไม่คิดหน้าคิดหลังนะคะ มากนักนะ คล้ายกับการกระโดดโดยไม่ลังเลค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เปิดใจอย่างเต็มที่นะคะ หรือพร้อมที่จะเสี่ยงในเรื่องความรักค่ะ ไพ่สิบถ้วยนะคะ ก็จะมี ไพ่ราชาถ้วย เอ่อ ราชาถ้วยอยู่ด้วยนะคะ แม้จะมีการเริ่มต้นที่ดูเหมือนไม่แน่นอนนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่รออยู่คือความสุขความสมหวังค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบนะคะ คือสิบถ้วยนะคะ ซึ่งเกิดจากความเข้าใจแล้วก็การความอ่อนโยนค่ะ และการแสดงออกทางอารมณ์อย่างลึกซึ้งนะคะ คือราชาถ้วยนะคะ ของคนรักหรือของตัวคุณเอง ทำให้ความสัมพันธ์มีพื้นฐานทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งค่ะ แล้วก็มีสามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้าแล้วก็มีสองเหรียญนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การก้าวไปข้างหน้าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็มาพร้อมกับความไม่แน่นอนหรือความลังเลนะคะ ในการตัดสินใจบางอย่าง ก็คืออาจเป็นเรื่องของการจัดการเวลา แล้วก็การรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวกับความรัก หรือการเลือกระหว่าง เอ่อ สองทางเลือกนะคะ ส่วน เอ่อ The Hermit นะคะ แล้วก็ไพ่ห้าดาบนะคะ ไพ่สองใบนี้บอกว่าคุณต้องใช้เวลานะคะ ปลีกตัวออกจากการทบทวน แล้วก็ความเข้าใจตัวเองนะคะ ทำความเข้าใจตัวเอง หลังจากประสบกับความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยนะคะ หรือความรู้สึกแพ้ ชนะนะคะในความสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งอาจเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนนะคะ การถอยออกมามองอย่างมีสติจะช่วยให้ เห็นปัญหาที่แท้จริงนะคะ แล้วก็มี และในที่สุดนะคะ วงล้อแห่งโชคชะตาก็มาถึงค่ะ ก็บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเป็นทางบวกนะคะ หรือการหมุนเวียนของโชคชะตาที่นำพาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ หลังจากการทบทวนตัวเองแล้ว แล้วก็จัดการความขัดแย้งในตัวแล้วนะคะ สรุปนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ในเรื่องความรักค่ะ คนโสดนะคะ คุณมีเสน่ห์แล้วก็มีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่แบบกระทันหันนะคะ ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาไปสู่ความสุขแล้วก็ความเข้าใจที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องระวังความลังเลใจของตัวเอง และอาจต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนความรู้สึกจริงๆนะคะ ส่วนคนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์มั่นคงแล้วก็อบอุ่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แต่เดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เช่นการตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน หรือการปรับความเข้าใจครั้งใหญ่นะคะ แม้จะมีช่วงที่เกิดการขัดแย้งหรือการใช้ความคิดอย่างหนักนะคะ แต่สุดท้ายโชคชะตาจะนำพาความสุขแล้วก็ความสมบูรณ์มาให้นะคะ โอ้ดีใจด้วยนะคะ เอ่อ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีสติในการใช้ชีวิตนะคะ และขอให้ชาวธาตุดินนะคะ มีความสุขในทุกๆด้านเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมน้อมรับคำทำนายค่ะ ด้วยการพิมพ์คำว่าน้อมรับนะคะ ขอบคุณค่ะ